มาดูแมวที่ห้องเราไหม ผมว่าผมน่ารักกว่านะ แมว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 สีส้มอะ เมียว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  เมียว
พูดนายมีใครเดินตามแล้วคุณมึงทำร้ายกูตอนไหนไอ้สัตว์
ใช่ ตอนนี้เราเป็นแฟนสีส้ม
เอ้ย
เดี๋ยวเรา
เอาแล้วครับผมมาขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะเจ๊ก็นี่ครับผมฮีโร่เพชรโอเคครับผม วันนี้เราก็จะเข้าไปเกรียนคนกันนะ โอเคมา ผมต้องขอกราบประทานอภัยด้วยนะครับผม ถ้าได้ผมเผลอแบบเกรียนคนแบบ สาวทักมา แป๊บนึงแป๊บนึงนะสาวทักมา แป๊บนึงแป๊บนึงนะแป๊บนึง โอ้แป๊บนึงใจเย็นนะจ๊ะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นเพื่อนผมเอง โอเคมา วันนี้
เป็นเหี้ยอะไรของมึงอ่ะ
เออตึ๊บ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 โอเคนั่นแหละวันนี้ผมก็จะไปแบบร้องเมียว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 อะไรอย่างเงี้ย <laughs> พูดภาษาแมวทั้งเกม มาจัดไป ก็ ถ้าผมแบบผมไม่ตั้งใจจะปั้นนะ จริงๆก็ตั้งใจนั่นแหละแต่มันยังไม่โบ้ยใครเลยนะจะร้องเหมียวอย่างเดียวเลย แมวเหมียว โอเค บทเที่ยวไปขอเอาบท บทที่ได้เป็นฝ่ายกลางมาแล้วกัน มาแต่งชุดแมวก็ต้องร้องเหมียวเหมียวหน่อยโอเคมา อุ้ยเจอฟาเลิฟว่ะ สวัสดีครับฟาเลิฟ แต่เราร้องได้แค่เหมียวเหมียวนะ <laughs> แล้วและตานี้ไม่เห็นชื่อด้วยนะเหมียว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 เออเหมียวเหมียวส่ง ผัดไทยไส้โอ้โหชื่อ เจอฟาเลิฟว่ะในโดเสาร์ยาวใหญ่ สีชมพู แต่ละชื่อ มา อุ้ยเจอฟาเลิฟว่ะเอาเรื่องใครเคยเจอบ้างนะคนเนี้ยเอาเรื่องอยู่เขาเล่นบอยอยู่เหมือนกันแหละ เป็นเพื่อนในเกมผมนะ โอเคมา นั่นไงฝ่ายกลางจะได้เหมียวเหมียวง่ายๆหน่อย <laughs> โจ๊กเกอร์ขอเล่นโจ๊กเกอร์แล้วกันนะ พอถ้าเอาเอาตัวนี้ไปน่าจะโดนโวตออกเอานี่ไปน่าจะโดนโวตออก <laughs> เหมียวเหมียวเหมียว มา ได้อยู่ได้อยู่เอาตัวรอดให้ได้พอ เอาตัวรอดเป็นยอดดีผมบอกแค่นี้แหละ ไปไปไป แค่ตัวรอดพอ เราไม่ต้องไปปาดไปนู่นไปนี่หรอก น้ำเงินหน้าองใส่นะครับ หมุดท่อดีกว่าผมกลัวแตกว่ะ ฝ่าเลิฟอยู่กับตอกสดๆเด้อจ้า โอ้ย้อนย้อน โอเคผมว่าเราไปกดปุ่มดีกว่าไป โอเคกดปุ่มไปแล้ว
มีใครฟื้นจากความตายบ้างปะมีปะถ้ามีก็รีบบอกนะมีใครฟื้นจากความตายบ้างปะ
เมียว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  เมียวเมียว เมียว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  เมียวเมียวเมียว
จะรู้อะ
ผมเป็น ผมเป็นหมอนะ
ยังปั้นเลย
มันมีลูกศรขึ้นตั้งแต่ตอนที่ไฟเปิดตอนแรกแล้วล่ะ แต่ว่าผมทำ quest ในห้องไฟอยู่ แล้วก็สีทับทิมอะ พอไฟดับรอบที่สองใช่ปะผมกดแก้ไฟสีทับทิมมันกด เอาสวิตช์ไฟลงอะไม่รู้จะแกล้งผมทำไมนะ เป็นเป็นอะไรไม่รู้อะ
สายลับใช่เปล่าทำไมนกร้องวะเนี่ย
ผมว่าทับทิมมันเป็นโจ๊ก รอบแรกอะผมเนี่ยเป็นคนเปิดไฟ แล้วคราวนี้ประตูหน้าห้องไฟมันก็ปิด พอประตูเปิดเนี่ยผมวิ่งออกจากห้องไฟไอ้ทับทิมมันก็วิ่งสวนผมเข้าไปแล้วผมก็เจอสีมิ้นวิ่งมาที่ห้องคลังกำลังไปห้องไฟ แล้วผมก็วิ่งเจอ แต่วะสีส้มมั้ง
ไม่เจอได้ไง
สีส้มวิ่งออกมาจากโรงอาหารกำลังลงไปทางห้องแอดมินห้องคลังน่ะ
เจอได้ไง
เออนั่นแหละ
ตานี้ไม่ได้เป็นโจ๊กบอกเลยละกันตานี้เป็นกิน
ตานี้เป็นแฟนผม
ตานี้เป็นกินแล้วที่สีฟ้าบอกว่าเราเล่นไฟอ่ะจริงๆอ่ะเราแค่กดพร้อมกันเว้ย
เดี๋ยวผมโดนเหมือนกัน
เออเราเลยเราก็เลยไม่กดให้ฟ้าแก้แค่นั้น ใช่ตอนนี้เราเป็นแฟนสีส้มเดี๋ยวเราไปกับส้มนะที่รัก
เมียวเมียวเมียว เมียวเมียวเมียว เมียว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 
สีน้ำเงินสีส้มเขาบอก
เราว่าน้ำเงินอ่ะ
สีเงินครับสีเงินครับ
ไอเลยโอ้โห I love you ปัง <laughs> โอ้ย แป๊บนึง เรียบร้อยกลางไปแล้วน้ำเงิน เป็นไงล่ะ วิญญาณไหมล่ะดีไม่เป็นโจ๊กนะ <laughs> เมื่อกี้มีคนด่าผมด้วยนะผมชอบจริงๆเลย <laughs> ถ้าเรามาเล่นปั่นอย่างนี้แล้วเราโดนด่าก็ มันก็เป็นสัจธรรมอยู่แล้วนะ <laughs> ผมคิดว่ามิ้นเป็นกับทัพทีมแน่เลยระวังไว้มิ้นกับทัพทีมมันน่ากลัว อันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะมิ้นทัพทีมน่ากลัว สีมิ้นกับทัพทีมน่ากลัวจริง โอ้ยนกร้องอะไรวะ เฮ้ยสีมิ้นกับทัพทีมน่ากลัว ไอ้วิญญาณจะชนะแล้วเราเพิ่งปั่นไปแป๊บเดียวเอง เฮ้ยแดงรูดท่อได้วะ มีวิศวะเหรอวะ กดทำพื้นอ๋อเป็นในนั้น
ใจเย็นนะน้ำเงิน ค่อยๆทำไม่ต้องรีบ ต้องแยกกันไปหา ไม่รู้อีก quest อยู่ไหน ใจเย็นๆนะจ๊ะน้ำเงินจ๋า
เอาจริงแล้วจริงแล้ว
ตบมือให้ ฆาตกรหน่อยมันปิดไฟไว้ไม่ปิดสัญญาณตบมือให้ฆาตกรหน่อยตบมือฆาตกรหน่อย ตั้งแต่เล่นมาเพิ่งเจอฆาตกรนี้แหละเกมนี้แหละโง่จริง
ใจเย็นใจเย็นเหมียวเหมียวทุกคนโหวตสีแดงเลยเหมียวเมื่อกี้สีแดงด่าด่าเรานะเหมียวโหวตสีแดงเลยถ้าใครไม่โหวตสีแดงเดี๋ยวแมวข่วนหน้านะ <laughs> โหวตสีแดงเลยเหมียวมาดูแมวที่ห้องเราไหม เรายังไงเราก็สวยฟ้า ใช่ไหมฟ้าเลิฟโหวตสีแดงเลยทุกคนการันตีจากผมเองเหมียว ผมไปพูดทำนายไงเอาไปเลยแดงอะ
พูดนะมีใครเดินตามแล้วคุณมึงทำร้ายกูตอนไหนไอ้สัตว์
<laughs>
แกก็เป้า
ชนะเลยตอนนี้
ไอ้เหี้ยกูเดินลงไปคนเดียวกู
ได้ปั่นคน
มึงอยู่ไหนมึงเดินตามมาดิ มึงอยู่ไหน ตัวมันไอ้เหี้ย
<laughs>
ครับขอดูด ครับ เอ้ยไม่ใช่
เฮ้ย
ผมกำลังแล้วผมเสียสปรินต์ไปด้วยเมื่อกี้เนี้ยผมเป็นหมอนะเออ ผมเสียสปรินต์ไปด้วยแล้วมีคนกดไอ้นี่ก่อนนะประชุมอ่ะ
โวสีแดงไปเลยเหมียวพูดก็ไม่เพราะ
พูดจาไม่ดีเอาแดงไปก่อน
พูดจาก็ไม่ดีเหมียวเอาแดงไปก่อนเหมียวเอาแดงไปก่อนไอแดงมุดท่อได้ไงเมื่อกี้ เออสับทำไมชีวิต ผมช่วยฟาเลิฟดีป่ะเดี๋ยววิญญาณชนะ เล่นยาก เอาแดงมาอีกตัวหนึ่งมั่นใจเลย ไอแดงพูดไม่เพราะเลยนะตอนนี้ชนะแล้วผมบอกเลย ชวนแกหน่อย ไปแก้เร็วไปแก้เร็ว
โอ
เออสวยส้วยสวย
วิญญาณไม่ต้องทำ quest จ้าเอาแดงต่อเลยจ้าโอเคนะจ๊ะโอเคนะจ๊ะ
เอาแดงเลยเหมียวเราช่วยเดี๋ยวเราช่วยฟาเลิฟเองนะเหมียวเอาแดงไปแดงพูดไม่เพราะเลยอะ แล้วแบบแล้วแบบคนที่เขาจะจะอยู่เขาอยากคิดยังไงฮะคนเราควรจะพูดให้เพราะนะในการเล่นเกมแต่ละคนอย่างเงี้ย คนดูคนอะไรมันเยอะมันก็มันแล้วแต่คนนะ ผมว่าทัศนะทัศนะทัศนะโอ้ยพูดไม่เพราะเอ้ยพูดไม่ชัดอีก ทัศนคติดีอะมันจะได้เปรียบไปตลอดทั้งชีวิตนะ รออีกแล้วไง
ขอดู นะครับ
<laughs>
เฮ้ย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 สีแดงสีแดงสีแดง สีแดง สีแดงสีแดงมา ไปนะแป๊บนึงแป๊บนึง
Nope. อื้อหือ เหม็นหึงใครไม่อาบน้ำวะได้กินเหมือนใครไม่อาบน้ำ
รู้สึกแปลกๆว่าแดงมันหลุดปวดตัวเองอะรู้สึกแปลกๆกันป่ะทุกคน
แปลกๆครับแปลกๆครับเรื่องปกติครับเดี๋ยวเจอผม
สมาส้มมา สมาหาเหมียวมา
ฮ่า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 โหวตแดงครับโหวตแดงครับ
อุ้ยไม่สับหาเหมียววะ ผมช่วยเต็มที่แล้วอืม ไอ้ซับเปลี่ยนนี่ก็อืมตาม้าตาเสือตาเรือตาจระเข้ โอ้โหกดเต็มคาราเบล มาดูแมวที่ห้องเราไหมผมว่าผมน่ารักกว่านะแมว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 สีส้มอะ ตามฟาเลิฟไปดีกว่า โอเคเหมียวโอ้โหจริงๆก็อยากจะโหวตสีแดงนะแต่แดงน่าจะโจ๊กนะเหมียวโหวตส้มมาดีกว่าผมเป็นเอง อืมเลือกเอาเลยนะเหมียวว่าส้มหรือแดงแดงหรือส้มเม็ดส้มเม็ดแดงแต่เหมียวเหมียวโหวตเหมียวจะโหวตตัวเองให้นะให้ฟาเลิฟเลยตาเนี้ย โอเคนะเหมียวเหมียวไม่อยากป้าเลยอะ โอเคโอเคโหวตเหมียวมาได้เลย
พี่มันโจ๊กครับพี่อะเออ ผมเป็นเชื่อผม
ก็ไอแดงก็เป็นอยู่แล้ว
ถ้าพี่โหวตมันมันชนะนะพี่
ช่วยช่วย ช่วยเงินสี่เงินมาวะเนี่ย
เอาไง จะโหวตหรือว่ายังไง ไม่โหวตเดี๋ยวก็ไปยิงให้
เอาไงอะยาวใหญ่ยาวใหญ่คิดว่าไง แต่เราว่าส้มไม่น่าโกหกเราหรอกใช่ไหม เราจะเชื่อใจเธอได้แหละเราคิดแบบนั้นอะเอาส้มไปเอาส้มเลย
โอ้ย ขอโทษนะฟาเลิฟมันเป็นบท
เชื่อผมสิเอาส้มไปไม่เห็นเธอแรกเหรอไอ้แดงมันโหวตตัวเองอ่ะดีผมสลับไปหาทองอ่ะคุณไม่เห็นเหรอ โธ่เอาสีส้มไป
พี่เอาจริงนะพี่แพ้นะ
เออแพ็ค
ผมผมบอกเลย
แพ้ก็เล่นใหม่ไม่เป็นไร
เออ เนี่ยจะซีเรียสทำไมอ่ะแค่เกม
เออใช่
โธ่
ใช่ใช่ไม่เป็นไร
ใช่ขอโทษฟาเลิฟด้วยนะเหมียวขอโทษฟาเลิฟด้วยนะเหมียว <laughs> ขอโทษด้วยนะเหมียว จริงๆผมก็อยากจะให้ฟาเลิฟชนะก็จริงโอ้ขอโทษผมขอโทษแต่แบบ ถ้าเราชนะเราจะปิดคลิปไอแดงได้เลยนะตอนนี้ผมก็ถือว่าชนะไอแดงเรียบร้อยเปอร์เซ็นต์ไงถ้าเราชนะอะใช่ไหมล่ะ ใช่โอเค แล้วแรงมันกำลังขึ้นด้วยไงขอโทษ ผมโจ๊กไงขอโทษด้วยนะครับ โอเคมาก็มันอยู่ ก็ลองไปเล่นกันได้นะปั้นๆอย่างเงี้ยแต่ผมไม่แนะนำนะถ้าเป็นลูกเรือแล้วไปปั้นเขาผมผมไม่แนะนำแต่ถ้าเป็นโจ๊กหรือว่าเป็นตัวแฝงอะปั้นได้เลย อันนี้แต่เราก็ควรจะพูดพอๆนะผมบอกเลยว่า ถ้าเราเป็นคนเก่งอะเราจะได้เปรียบคนอื่นหนึ่งปีแต่ถ้าเราเป็นคนทัศนคติดีอะเราจะได้เปรียบคนอื่นไปทั้งชีวิต นี่ <laughs> อันนี้อันนี้เรื่องจริงเลยนะครับผมก็ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับผมแล้วไว้เจอกันคลิปต่อไปนะ ไปแล้วโจ๊กเกอร์เหมียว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  <laughs> ไปแล้วไว้เจอกันบ๊ายบาย